สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับตอนนี้รถปูนมาถึงแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เรากำลังปูแผ่นไวเมดนะครับเพื่อที่จะเทพื้นนะครับ ตอนนี้ลุงพลไม่อยู่นะครับ กำลังประสานงานลุงพลอยู่ครับว่าจะเทยังไงนะครับตอนนี้เราปูแผ่นไวเมดรอนะครับ ยังปูไม่เสร็จนะครับพอดีป้าแต๋นมา ลงมาดูก่อนนะครับ
เทตามช่างเลยค่ะ
เทตามช่างเลยนะ
ค่ะ
ป้าแต๋นสวัสดีครับ
ถ้าลุงไม่อยู่ก็ตามช่างเลย
ครับ
สั่ง
เนี่ยใส่ค่ะ
จะไปสั่งไหมช่างช่าง
เนี่ยใส่
แม่นแล้ว
แค่มองนี่บอก
ช่าง
โอเค
ช่างบอกรถไหม
บอกรถให้เพื่อนเข้ามาเพื่อนจะเข้ามาได้ไหมอ่ะ
นี่เด็กกำลังสิ
เข้าได้ครับเอาไอ้ตัวเหล็กนี่ออก
เอาถอดเลยถอดเหล็ก ทุกคนถอดเหล็กค่ะพี่น้อง
นะฮะ
ใครบอกให้ต่อคะลุงใช่ไหม
พี่อ๋อ
พี่อ๋อนะครับ
พี่อ๋อ
เหล็กจับระดับ
โอ้ย
มีคนตีไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรถจะเหยียบ <laughs>
ถ้าเราไม่ได้ไม่ฐานก่อนค่ะ ถ้าเราไม่ถอดแต่รถจะเหยียบ
ใช่ครับ
ได้พอแล้วค่ะ
นี่นะครับ เหล็กตัวนี้เราต้องถอดก่อน บานุเออต้องใช้คอนฟอนนะครับมันงัดไม่ขึ้นนะครับ
ก่อนปอนกันยังบ่ขึ้นแล้วครับ
อ่านะครับดู นี่ครับ
มันมีระดับผมเฮ็ดจังได๋หรอ อู้เด็กเงาพูด
ขนาดบานุยังงัดไม่ขึ้นนะครับความลึกนะครับ
ช่างพงจัดการเลย
ไหน
นี่แหละให้เจ้าเลย
ยังนี่นะ
สมัยหนุ่มๆคือว่าสองนิ้วนึงว่ายิบขึ้น
<laughs> ตอกเพิ่มเลย
แล้ว
อ๋อนี่นะครับ <laughs>
เอาสั่น แล้วกันแล้ว
อันนี้ด้วยเอาเอาอีกไหมบานุ บอกบ่ครับ
พอจีดอก
อันนี้บ่ปูอีกบ่ครับ
ปูอยู่เดี๋ยวให้รถออกไปก่อน
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังจะเทนะครับ หลีกทางให้รถด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ป้าแต๋นมาคุมงานเองนะครับลุงไม่อยู่ส่งป้าแต๋นมานะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกช่องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถอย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 
อาทิตย์เลื่อนกล้องให้เนี่ยไอ้
เลื่อนกล้องไปใส่
หันหันไปนั่งงานนะครับ
โอ้เอา
ขอบคุณครับอ้ายครับ
ป้าแต๋นมาคุมงานเองเลยนะคะ
เอาป้าป้าเอาเอาเกียงมาป้าปาดปูนเพื่อ
อันใช่เปล่าว่าปาดนะ
อย่าสนใจก็จบง่ายๆ ป้าเก่งนะ ยาวยาวยาวจะปวด
ตอนนี้เหลือในช่างที่จะปาดปูนนะครับเราจะส่งอาทิตย์ไปนะครับบ่มีไผปาดปูนนะครับแถวนี้
เราเทฐานก่อนบอก
ปาดแตนไปปาดปูน
แม่
เทฐานก่อนบอก
ได้อีกได้อีก
สวัสดีครับคุณย่าครับ
ถอดจะมาถอดให้กองลง มันจะฟ้าเล็กเหรอ
<laughs> ป้าแตนสวัสดีครับ
เจ้าดิค่ะ
ครับผม อ่ะเรา จะโบกปูน
แค่หันอะไร
ว่าสิไรลงมา
อะไรมานี่ ปูนี่ก็แค่นี้หรอวะ
นี่ครับพี่
ปูนี่ก็หรอ
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับรถก็เข้ามาแล้วนะครับในพื้นที่นะครับจะเริ่มเทจากส่วนข้างในนะครับออกไปนะครับ ป้าบัวใส่หมวกครับ
โอ้ยแดดพอดีวันใส่หมวกมันก็หนาวตัวเนาะ
นี่นะครับ
วันนี้พ่นแดดจ้า
สีทนได้นะครับป้าบอก
ค่ะพี่น้อง
แดดกว่านี้ก็ทนมาแล้วนะจ๊ะ
วันนี้แดดไม่ค่อยแรง
วันนี้แดดไม่แรงนะ
เทเทใส่ฐานก่อนเนาะทางเนาะไปเอง
ป้าเรายังไม่มีคนปาดปูนนะป้า
ยังไม่ทำปาดปูน
ไม่มี
นี่ไงเยอะแยะเลยถามได้
โอ้ย
ทุกคนนะคะกำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะ
นี่ไงแอดชิดพร้อมแล้วครับนั่นนะ
โบกรถเด้อครับโบกรถ
โอ้ยนะคะหนุ่มก็กำลังนะคะเตรียมตัวในการ
บ่าวนุนะครับ
นะคะ
มาป้าออกมาข้างนอกครับ
พี่พงศ์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
พี่พงษ์กับบ่าวนุครับพร้อมครับ
ถอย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 
ค่อยๆนะคะเด้อ
เบาๆครับเบาเบาได้ป่ะ
ไปบ่ได้
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดนึงนิดนึงเด้อ
อีกนิดนึงพอพออ่ะตอนนี้จะเอาปูนลงหลุมไปเลยนะครับ มันสิเทเขาเรียกว่าเทอย่างครับ
แค่ปิดฐาน
ปิดปิดฐานนะครับฐานที่มีช่องโหว่นี้นะครับ เอฟ ซี ฐานตรงนี้
ปิดตรงนี้เลยนะคะ
ปิดฐานนะครับ
เขาอันนั้นบอกเฮาบอกเฮาหู
แม่นครับเพิ่นจะปิดรูตรงนั้นแล้วก็ค่อยเทออกมา
มาปล่อย
ปล่อยปูนครับ
ป้าปั้นนะป้าปั้นฝีมือมากนะป้าป้าเด็กสิเอาเรื่องจริง
เดี๋ยวต้องให้ป้าแต๋นประเดิมสักเก็ตนะคะ
ป้ามองทีไรก็สวยนะ
สวยสวยมาก
เห็นพี่เสาดาได้ลองปั้นแล้วอันหนึ่งนะครับขอขอปั้น
ยูทูบเบอร์ก็ปั้นได้คนละเกตแล้วนะคะ
เราเราต้องขอ
เกตละเกต
ละเกตละเกตแล้วใช่ไหมโอ้ยแดกเดอร์ยังไม่ได้ลอง
ครับ
มองทรงไหนก็สวยนะมันเป็นแบบเรียงแถวไม่ได้ตกแถว
สวยนะครับ
ไม่ได้มีอันไหนสูงไหนต่ำป้า ป้า
โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ